สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมกั๊ก KP อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราแพ็คเตรียมส่งยางลูกค้านะครับ ลูกค้าเขาต้องการแม็กตัวเดิมของ รีโว่ นะครับ 5 รูตัวนี้ ก็ตอนนี้ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ 3 ตัวนี้ก็ กำลังจะแพ็คแต่ก็มารีวิวให้ดูก่อน ก็คือตัวนี้ลูกค้าต้องการ เป็นแม็ก รีโว่ ตัวเดิมนะครับ เพราะว่ารถลูกค้าแม็กดุ้ง แม็กเดิมนี่แหละดุ้งนะครับ ก็คงใช้งานหนักนิดนึง ลูกค้าต้องการของใหม่ พอดีเรามีของถอดป้ายแดงนะครับ ก็เป็นแม็กตัวใหม่เลยนะครับ เนี่ยลองดูสภาพ เนียนกริก นะครับ ก็ตัวนี้เป็นแม็กถอดป้ายแดงนะครับ แม็กยังใหม่เอี่ยม ติดยางบริดจสโตนให้นะครับ เนี่ย ยางป้ายแดง เส้นยังเหลือเลย เนี่ยใหม่กิ๊กเลย นะครับ ชุดนี้ก็ 14,500 บาท นะครับ ยางโคตรใหม่ แม็กโคตรใหม่นะครับ ชุดถอดป้ายแดงบริดจสโตน ราคานี้หาไม่ได้นะครับ ยางบริดจสโตน พร้อมแม็กทั้งชุดเนี่ย แค่ 14,000 15,000 เนี่ยหาไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าแค่ยางก็กินขาดแล้วนะครับ ขึ้นชื่ออยู่บริดจสโตนนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับ ผมมีเรื่อยๆ ใครสนใจตัวไหนก็ลองเข้ามาถามดู ราคาก็ค่อยคุยกัน อยากได้ตัวไหนบอกมาก่อนนะ อย่างนี้หาได้ลูกค้าถูกใจนะครับ จบงานไปงามๆนะครับ 14,500 โอเค วันนี้ขอฝาก KP การยางไว้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะ ถอดมือหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ลองถามกันมาดูก่อนนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อน ฝากไว้กับ Bridgestone ถอดป้ายแดงนะครับ ชุดใหม่ ใหม่ซิงซิงใหม่กิ๊กกิ๊กเลย นะ อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ